สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวนะคะ เครื่องประดับนะคะที่เป็นเครื่องเพชรนะคะ นี่เลย ตัวนี้เป็นแหวนเพชรนะคะ จากเครื่องนครฉวีนะคะ เป็นเครื่องนครศรีธรรมราช เครื่องนครฉวีแท้นะคะ นี่เลยค่ะ เพชรแท้นะคะ วัสดุตัวเรือนเป็นของแท้ทั้งหมดเลยนะคะ ล้อมด้วยแก้วหุงแบบโบราณชนิดพิเศษ นี่ แล้วตัวนี้เป็นตัวสร้อยนะคะ อยากให้ดู สวยงามมากนะคะ เป็นงานสั่งทำค่ะ กว่าจะได้แต่ละเส้น ชิ้นนี้เนี่ยสั่งทำตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะ อยากให้เพื่อนๆได้ชมนะคะ ว่าผลิตภัณฑ์เครื่องนครฉวีนะคะ ตัวโบราณชิ้นนี้เนี่ยค่ะ กว่าจะได้ใช้เวลานานมากเนี่ยค่ะ เป็นงานทำมือนะคะ เป็นงานแฮนด์เมด กว่าช่างจะทำให้เราได้ใส่เครื่องประดับสวยๆนะคะ สำหรับท่านใดที่สนใจนะคะ อยากเช่าเครื่องประดับนะคะ เป็นของแท้ อยากใส่ของแท้ ใส่แล้วมันดูฟินนะคะ ดูภูมิใจ ก็แนะนำเลยนะคะ ร้านเช่าชุดคุณมนต์หัวหิน ยินดีบริการทุกๆท่านนะคะ มีเครื่องประดับให้เช่านะคะสำหรับท่านที่อยากจะเช่าเครื่องประดับต่างหาก หัวเป็นพลอยแท้ทั้งหมดเลยนะคะ งานจริงสวยมากๆนะคะ นี่แล้วก็มีตัวนี้ ของจริงสวยมาก แล้วดูอุบะนะคะทำแบบโบราณเลยนะคะ ใส่กับชุดไทย ใส่กับเครื่องไทย ไทยๆเนี่ยจะดูเข้ากันแล้วดูสวยมากๆ จริงๆแล้วเซตนี้ค่ะ มีต่างหูที่เข้ากันมากๆเลย ซึ่งเขาเรียกว่าต่างหูที่เป็นเต่าร้าง แต่ว่ามนไม่ได้เอามาใส่แบบครบเซตให้ดู ก็จะรีวิวเป็นตัวสร้อยแล้วก็ตัวแหวนให้ดูก่อนนะคะ ว่าความวิ้งของเขาเนี่ยวิ้งจริงๆนะคะวิ้งมากๆ แล้วก็มีความสวย ตัวยอดนะคะ เป็นพลอยโบราณ แล้วก็ล้อมด้วยแก้วหุง พลอยเป็นแก้วหุง แล้วก็เอามาเจียให้ได้เชฟได้สัดส่วนที่สวยงาม ใส่แล้วสวยมาก โดยเฉพาะชุดไทยหรือชุดในพระราชพิธีต่างๆ แนะนำเลยว่าเข้าชุดมากกับเครื่องนครฉวีเซตนี้ และสำหรับท่านใดที่สนใจจริงๆแล้วเนี่ยมีมากกว่าที่ให้โชว์นะคะ จะมีเป็นเซตเพชรเล็กนะคะ เป็นเซตเครื่องทองอันนี้เป็นเซตเครื่องเพชรนะคะ สวยมาก แล้วเซตเครื่องทองของเราเนี่ย เดี๋ยวจะขออนุญาตรีวิวในคลิปต่อๆไปนะคะ วันนี้ก็ให้ดูเท่านี้ สวยมากๆถ้าใส่กับชุดไทยเนี่ยจะเข้ากันมากๆเลย แต่กล้องมันไม่โฟกัสนะคะ ถ้าโฟกัสนี่จะเห็นความสวย เพราะว่าคืองานเขาละเอียด แล้วเป็นงานโบราณโดยช่างฝีมือนะคะ งานโบราณโดยเฉพาะ